สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube cu radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยของเรานะคะ ก็กำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เนี่ยก็ในปีหน้านะคะ อีกปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอมีจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้น แน่นอนสิ่งสำคัญก็คือต้องทำอย่างไรที่จะพยายามที่จะสร้างโอกาสให้มีงานทำของผู้สูงอายุให้ได้มากขึ้นด้วยวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะคะ รวมทั้งประกอบกับช่วงที่ผ่านมา เรามีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นด้วยแน่นอน การสร้างโอกาสการทำงานให้กับผู้สูงอายุก็อาจจะลดลงไปด้วยนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดรชฎาธาร โอษธีศและก็ท่านอาจารย์ดรชลธิชา อัศวนิรันดร ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่วิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็ พูดถึงตอนนี้จริงๆหรือเปล่าคะอาจารย์ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์ด้วยนะคะ ในอีกปีหน้า
ค่ะ ปีหน้าค่ะ
ค่ะ คราวนี้ เมื่อพูดถึงสังคมผู้สูงอายุปกติคืออายุตั้งแต่
ตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปใช่ค่ะใช่
ตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปค่ะ แล้วเวลาที่เราบอกว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เนี่ยมันคือยังไงคะอาจารย์
ค่ะคือจริงถ้าเกิดตามนิยามของสหประชาชาติหรือ ยูเอ็น
ค่ะ
นะคะถ้าจริงๆเราแบ่งแบ่งเป็นออกเป็นสาม stage
ค่ะ
เดี๋ยวคร่าวๆก่อนก็คือจะเป็นสังคมสูงวัย
ค่ะสูงวัยคืออายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
แล้วก็สังคม หกสิบ หกสิบปีเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะต่างที่สัดส่วน
อ๋อหกสิบค่ะ ค่ะ
ของของประชากรสูงอายุนะคะ
อืม
stage สองคือสังคมสูงวัยแบบสมบูรณ์
อ๋อค่ะ
นะคะก็คือที่จะเข้าอีกปีหน้าเนอะแล้วก็
อืม
stage สุดท้ายจะเป็นสมบูรณ์แบบสุดยอด
โอ้โฮ
super aged เลยนะคะ
อันนั้นต่างกันยังไงคะกับสมบูรณ์
ต่างสัดส่วนค่ะสัดส่วนของประชากรสูงอายุนะคะที่ถ้าเป็นสังคมสูงวัยธรรมดา
ค่ะ
stage แรกก่อนนะคะจะเป็นถ้าเกิดเป็นสัดส่วนของผู้สูงอายุคือหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับร้อยละสิบ
ค่ะ สิบอาค่ะ
ขึ้นไปเทียบกับประชากรทั้งหมดนะคะถ้าเกิดปีหน้าที่เราจะเข้าแบบสมบูรณ์เนี่ยก็คือต้องมากกว่าร้อยละยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคนเดินมาสิบคนเนาะจะเป็นผู้สูงอายุสองท่านอยู่ในนั้นค่ะ
สองขั้นอาค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสุดแบบสุดยอดเลยสูงสุดเลย super aged เนี่ยคือร้อยละสามสิบ
ค่ะ โอ
นะคะค่ะก็คือจะเพิ่มเป็นหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
้ ก็คือเก้าคนนี่ก็คือสาม
ใช่ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะมาก
ท่าน นะคะ คราวนี้เนี่ยอาจารย์ทำไมต้อง สิบ ยี่สิบ สามสิบ คะ
จริงๆมันเป็นเอ่อนิยามตามสหประชาชาติอะค่ะอันนี้คิดคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยตั้งเกณฑ์ไว้ว่าถ้าเกิดเกณฑ์
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอะถือว่าเป็นสังคมสูงวัยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะการเข้าเป็นสังคมสูงวัยมันมีหลายเกณฑ์มากนะอาจจะเป็นอาสัดส่วนก็ได้นะคะร้อยละสิบหรืออาจจะเป็นเรื่องของอายุมัธยฐานนะคะที่เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนอายุกลางของประชากรนะคะอันนี้ก็จะมีเกณฑ์เหมือนกันหรือว่าจะเป็นดัชนีการสูงอายุจริงๆมีเกณฑ์วัดหลายอย่างค่ะที่ที่จะวัดว่าสังคมไหนเป็นสังคมสูงอายุนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะวัดด้วยเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่ประเทศไทยนี้ก็เข้าสู่สังคมสูงอายุแล้วเรียบร้อย
อืม อา อ๋อค่ะ อืม เรียบร้อยแล้ว
ค่ะใช่
แล้วอย่างประเทศอื่นอาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะที่เข้าสู่สังคมสูงอายุแบบสมบูรณ์
ค่ะใกล้ตัวก็คือญี่ปุ่นเนอะทุกคนอาจจะได้ยินประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องประชากรสูงอายุที่เพิ่มขึ้นเร็วมากนะคะก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ที่เพิ่มขึ้นเร็วนะคะ
ญี่ปุ่น ค่ะ
ส่วนยุโรปส่วนใหญ่นะคะก็ก็เช่นอเมริกาอ่ะอิตาลีฝรั่งเศสยังไม่ถึงซูเปอร์ค่ะอาจจะอยู่ในค่ะยังเป็น
เป็นซูเปอร์เลยหรือเปล่าคะ อ๋อยังไม่
ages อยู่นะคะแต่ว่าอาจจะมีข้อ
อ๋อ
concern นิดนึงคือตรงที่สังเกตได้ว่าประเทศที่ที่เร็วกว่าเราเนี่ยเช่นญี่ปุ่นยุโรปอะไรเงี้ยจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วถูกไหมคะอ่าแต่ไทยเราเนี่ยเป็นประเทศกำลังพัฒนาที่ค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่อนข้างเร็วมากนะคะก็ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาแบบไม่กี่ทศวรรษในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเป็นร้อยนะคะเป็นร้อยปีในการที่จะเปลี่ยนเข้าสู่สังคมสูงวัย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ แล้วอย่างนี้จริงๆปัจจัยเกิดจากอะไรบ้างคะอาจารย์
ใช่ หลักๆนะคะที่ทำให้ของเราเนี่ยเป็นสังคมสูงวัยจะเกิดจากปัจจัยสองหลักใหญ่ๆนะคะปัจจัยแรกเนี่ยก็คือเหมือนตอนนี้การตายลดลดลงคนเราอยู่อายุยืนยาวมากขึ้นนะคะคนเราเหลือสามารถเข้าไปเป็นวัยสูงอายุมากขึ้นนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ปัจจัยที่สองที่สำคัญเลยคือจะเห็นข่าวได้ว่าคนเกิดลดลงเด็กเกิดลดลงนะคะคนหนุ่มสาวที่แต่งงานก็ไม่ค่อยจะมีลูกใช่ไหมคะแล้วประกอบกับผู้หญิงที่เขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์นะคะที่สามารถมีบุตรได้ก็ลดลงเพราะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยการเกิดลดลงมา
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วเป็นผลจากการที่พอเด็กลดลงใช่ไหมคะเกิดเป็นโตเป็นผู้หญิงที่มีลูกได้ลดลง
อืม อ่า เอ๊ะอาจารย์ถามถามถามนี่ค่ะ
ทำให้ลดลง ค่ะ
ตอนนี้อัตราการเกิดของประเทศไทยประมาณเท่าไหร่คะอยู่ที่
ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกค่ะคือพูดง่ายคือผู้หญิงหนึ่งคนมีลูกได้ประมาณเนี่ยค่ะ
หนึ่งจุดห้าจุดหก ค่ะ
หนึ่งจุดห้า คน หนึ่งจุดหกคนประมาณนี้
อ๋อค่ะ
ใช่ค่อนข้างต่ำมากค่ะ
อืม ก็เกิดจากการที่ เอ่อ มีอัตราการเกิดนะคะน้อยลง
ใช่
เทคโนโลยี
ใช่ค่ะด้วย
ก็ช่วยทำให้อายุยืนขึ้น
ยืนยาวมากขึ้นด้วย
อย่างอย่างของประเทศไทยตอนนี้นี่เฉลี่ยแล้วเนี่ย ผู้สูงอายุมีอายุเฉลี่ยที่แบบอายุยืนเนี่ยเท่าไหร่คะอาจารย์
จริงๆ ค่ะถ้าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดประมาณนี้ค่ะจากเดิมนี่อยู่ที่ประมาณแค่หกสิบกว่าเองนะคะแล้วเพิ่มเพิ่มค่อยๆเพิ่มเป็นเจ็ดสิบแล้วก็คิดว่าน่าจะถึงแปดสิบในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะ
อืม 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 แต่ว่าอย่างของถ้าต่างประเทศอะค่ะ เขาก็จะมากกว่านี้เนาะ
ใช่ประมาณนี้ค่ะอาจจะมากกว่าใช่แต่อาจจะยังไม่ถึงเก้าสิบอาจจะแบบอยู่แบบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะยังไม่ถึงตรงนั้น
แปดสิบเก้าสิบ เพราะ อ่า
ค่ะ
ค่ะ คราวนี้แน่นอนพอ เอ่อ มีจำนวนผู้สูงอายุมากขึ้น ประเทศเราเองก็ต้องเตรียมพร้อมตรงนี้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
หลักๆนี่ต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างคะอาจารย์
คือจริงๆผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าผู้สูงอายุทุกคนน่ะโดยพื้นฐานคือจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วอย่างน้อยหนึ่งโรคเนาะที่ต้องรักษากันต่อเนื่องกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐเองเนี่ยอาจจะต้องมีเตรียมเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะแต่ว่าตอนนี้มีระบบการรักษาแบบเขาเรียกว่าการดูแลระยะยาวค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีและ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
support ตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือระบบการเงินการคลังแน่นอนพอผู้สูงอายุเยอะขึ้นถูกไหมคะเราอาจจะต้องเหมือนมีเงินที่จะมาช่วยเหลือคนกลุ่มนี้เยอะขึ้นค่ะ
อืม ใช่ๆค่ะ แล้วก็จริงๆเอ่อประเทศไทยเราก็เพิ่งมีพวก Social Security อะไรนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงนั้น แต่ประเทศอื่นเขามีมาแล้วบางทีมีเงินนิดเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอ
มีอยู่แล้ว ใช่ไม่เพียงพอ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เอ่อวันนี้เราก็จะมาคุยกันด้วยใช่ไหมคะว่าเอ่อต้องมีสร้างโอกาสในการทำงานให้ให้ให้มากขึ้น
ค่ะใช่
นั่นหมายความว่ายังไงคะอาจารย์ แทนที่จะเกษียณหกสิบ เกษียณเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้เนาะ
ก็จริงๆมีแนวคิดนี้นะคะเอาจริงๆเดี๋ยวอาจจะรูปแบบของการจ้างงานจริงๆในประเทศไทยเนี่ยจริงๆมันมีขออนุญาตขอแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก่อนเนาะเป็นแรงงานในระบบกับนอกระบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
โดยในระบบแน่นอนก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีสวัสดิการจากการทำงานเช่นข้าราชการพนักงานมหาวิทยาลัยนะคะรวมถึงผู้ที่เป็นสมาชิกกองทุนประกันสังคมต่างๆหลักๆก็คือจะมีสามมาตราคือสามสาม
ค่ะ อืม ค่ะ
สามเก้า สี่ศูนย์อันนี้คือในระบบ
อืม ค่ะ
ส่วนแรงงานนอกระบบแน่นอนคือกลุ่มคนที่ไม่มีสวัสดิการอะไรเลยเป็นทำงานอิสระทั่วไปนะคะทีนี้ถ้าเกิดเรามาโฟกัสแรงงานในระบบเนี่ย
อืมอืม อืม ค่ะ
เราสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อยได้อีก
อาค่ะ
คือคนที่ถูกจ้างงานโดยภาครัฐ
ค่ะ
กับเอกชนนะคะ
อืม
ซึ่งภาครัฐเอกชนเนี่ยก็จะมีรูปแบบการจ้างงานที่ค่อนข้างแตกต่างกัน
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดเป็นภาครัฐแน่นอนเรามีการกำหนดอายุเกษียณอยู่แล้วคือหกสิบปีได้รับ
อืม
บำนาญอะไรต่างๆใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีเหมือนคล้ายมีการจะเริ่มขยายอายุเกษียณแล้ว
อืม
จากหกสิบเป็นหกสิบเอ็ดและเป็นหกสิบสามตามลำดับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอันนี้จะเป็นประกาศสำนักนายกออกมาแล้วในปีหกหนึ่งนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นจะเริ่มเมื่อไหร่คะเนี่ยอาจารย์
ปีหกหนึ่งค่ะประกาศสำนักนายก
ปีหกหนึ่ง อย่างนี้พวกเราก็ต้องเกษียณอายุมากกว่าหกสิบเนาะ
แต่ว่าอาจจะต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่ตำแหน่งหรือว่าแล้วแต่ลักษณะงานของแต่ละท่านด้วยนะคะอันนี้อาจอาจจะไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะคะ
อา ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยจริงๆก็มีบางสายงานและที่อายุเกษียณเนี่ยขยับเป็นเจ็ดสิบเลยเช่นอัยการผู้พิพากษานะคะที่อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะหรือทักษะหรือว่าพวกอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะที่มีตำแหน่งเข้าเกณฑ์เนี่ยก็จะขยายไปถึงหกสิบห้าปีจ้างต่อได้
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นรูปแบบของทางภาครัฐเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเป็นรูปแบบของการขยายอายุเกษียณนะคะแต่เอกชนเนี่ยด้วยความที่เป็นคล้ายๆเป็นบริหารจัดการด้วยตัวเองเนาะก็จะมีรูปแบบค่อนข้างหลากหลายกว่า
ค่ะ ใช่ๆค่ะ
นะคะเช่นในเรื่องของการเขาเรียกการจ้างต่อเนื่องอะค่ะ
อืม
คือจริงเอกชนเนี่ยจะมีอายุที่ไม่อยากใช้คำว่าเกษียณเนาะอาจจะอยากใช้คำว่าสิ้นสุดการทำงานละกันประมาณห้าสิบห้าปี
อืม อืม
อายุจะต่ำกว่าทางราชการใช่ไหมคะแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่ามีเริ่มมีการการจ้างต่อเนื่องและการทำสัญญาปีต่อปีนะคะสำหรับคนที่
ใช่ๆค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะจบ ห้าสิบห้า แล้วแต่ว่าบริษัทเล็งเห็นว่าท่านนี้เนี่ยอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือว่าอาจจะเป็นเหมือนการมีแบบทักษะสูงๆเนี่ยค่ะก็จะมีการจ้างต่อปีต่อปีไปเรื่อยๆเป็นสัญญาปีต่อปีนะคะโดยที่อาจจะทำตำแหน่งงานเดิมก็ได้
อืม อืม
เนาะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของระยะเอ่อจำนวนวันหรือเวลาทำงานอาจจะตกลงกันอีกทีนึงอาจจะไม่ได้ full time
อืม
อาจจะเป็น part time ก็ได้
อา
นะคะอันนี้ก็เป็นการจ้างต่อเนื่องไปแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างจะรัฐบาลค่อนข้างจะให้การส่งเสริมมากคือการรับผู้สูงอายุเข้ามาทำงานใหม่เลย
อืม
นะคะตรงนี้คืออันนี้คือหกสิบปีขึ้นไปคือรับเข้ามาในบริษัทเอกชน
อืม
รับใหม่เลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีประกาศของกระทรวงแรงงานออกมานะคะในการเรื่องของการส่งเสริมการทำงานของผู้สูงอายุเนี่ยโดยการที่ทางประกาศเนี่ยค่ะเขาจะมีการกำหนดเลยว่าผู้สูงอายุควรจะเหมาะสมกับงานประเภทไหนบ้าง
ค่ะ อืม
ค่าตอบแทนควรเป็นเท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยค่ะควรจะเป็นกี่ชั่วโมงเพราะว่าผู้สูงอายุเองเนอะก็มีข้อจำกัดในเรื่องสภาพร่างกายนะก็ก็ควรจะทำงานให้เหมาะกับสภาพร่างกายตัวเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในเรื่องของในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะปีหกสองเนี่ย
อืม
รัฐบาลก็ได้มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู อะค่ะกับหน่วยงานเอกชนนะคะสิบสองแห่งในการที่
อืม
ส่งเสริมให้หน่วยงานพวกนี้รับผู้สูงอายุเข้ามาทำงานนะคะ
อืม
โดยก็จำนวนวันเวลาทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างยืดหยุ่นนิดนึงก็คืออาจจะเป็นการตกลงกันระหว่างผู้สูงอายุเองกับทาง เอช อาร์ ของแต่ละบริษัทว่าเขาไหวแค่ไหนระดับไหนนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คือจะอยู่ในบนพื้นฐานของประกาศกระทรวงนั่นแหละค่าจ้างต้องไม่ต่ำกว่าชั่วโมงสี่สิบห้าบาท
อืม อือฮึ อืม
นะคะทำงานควรจะทำงานไม่เกินชั่วโมงเออวันละเจ็ดชั่วโมง
อืม
ด้วยข้อจำกัดทางสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็บริษัทพวกนี้ก็มีเริ่มมีการจ้างผู้สูงอายุเข้ามาทำงานและทำงานจริงและ
อืม อืม
โดยตำแหน่งที่ผู้สูงอายุเข้ามาทำงานก็จะเป็นในเรื่องของเช่นภาคบริการค่ะจะเป็น customer service ดูแลลูกค้าจัดเรียงสินค้านะคะจะไม่ค่อยเป็นงานที่ใช้ร่างกายเยอะมากนัก
อ๋อ อือฮึ อืม
เพราะผู้สูงอายุก็ก็ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดตรงนี้นิดนึงค่ะตรงนี้ก็เริ่มเห็นผลและเริ่มมีการรับผู้สูงอายุเข้าทำงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้อาจารย์ถามนิดหนึ่งค่ะ ก็คือว่า บางครั้งที่เราเห็นเนี่ย เพราะว่าจริงๆ ถึงแม้ผู้สูงอายุท่านอาจจะสุขภาพไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อน
อืม
แต่ในเรื่องของประสบการณ์
ใช
ในเรื่องของแบบว่า
่
โอ้ ความคิดอะไรท่านยังแบบ
ค่ะ
โอ้โฮ บรรเจิดมาก
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้เราต้องยอมรับ เพราะว่าอย่างเป็นอาจารย์เราก็เห็นกั่น
ใช่ ใช ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายครั้งที่บางทีเราได้ยินมาเนาะ จากว่าที่ไม่ใช่ ไม่ ไม่ ไม่จ้างผู้สูงอายุต่อเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าประสบการณ์อะไร แต่เป็นเพราะว่าเงิน เพราะว่าท่านมีประสบการณ์เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจ้างท่านเนี่ยก็แพง อ่ะ พูดกันตามตรง
อืมใช่ใช่ค่ะ
บริษัทสู้ไปจ้างเด็กที่มีประสบการณ์น้อยกว่า อันนี้มันมันเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเอ้ยอย่างนี้เราจะทำยังไงกันคะอาจารย์
คือจริงๆเหตุการณ์นี้มันก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเนาะที่ผู้สูงอายุแน่นอนว่าท่านก็ทำงานมานานมีประสบการณ์ทักษะต่างๆทำให้การจ้างงานอาจจะใช้เงินเยอะนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าบางบริษัทก็กลับเห็นในทิศทางตรงข้ามนะคะกลับเห็นว่าบุคคลพวกนี้เป็นบุคคลที่แบบคุณค่ามีคุณค่าควรจะจ้างต่อไว้แต่การจ้างต่อของท่านเนี่ยอาจจะเป็นบทบาทเป็นแบบที่ปรึกษาแทนการยังมีการรับเด็กเข้ามาใหม่อยู่แต่ว่าให้ผู้สูงอายุท่านนี้ค่ะเป็นหน้าที่คอยเหมือนสอนงานหรือว่าแนะนำไปซะมากกว่าจะเป็นแบบในที่ในเป็นเชิงที่ปรึกษามากกว่าที่จะเป็นการทำตำแหน่งเดิมค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อือฮึ อืมก็เปลี่ยนเรื่องไป
ใช
นะแต่ก็มีบางบริษัทใช่เป็นอย่างนี้แต่บางบริษัทก็อาจจะเปลี่ยนความคิดก็คือว่าเอาเอารุ่นใหม่ๆจ้างเงินแค่เนี้ยหนึ่งคน
่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ อืม
อ่ะพูดกันตามตรงสามารถจ้างเด็กได้ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่ค่ะก็ก็ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีผลกระทบตรงนั้นเหมือนกันคราวนี้เนี่ยเอ่อ ในการพูดถึงแน่นอนเรามีการ offer แต่ในการสร้างแรงจูงใจอะคะอาจารย์เอ่ออาจารย์เอ่อในในการทำงานในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าตอบแทนสวัสดิการของผู้สูงอายุพวกเนี้ยเอ่อเราเราสามารถที่จะทำได้อย่างไรบ้างอะคะ
อืมการสร้างแรงจูงใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
นั้นเดี๋ยวขอเล่าต่อเนื่องจากอาจารย์ชลธิชาก่อนเนาะว่ารูปแบบการจ้างงานหรือว่าการทำงานของผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
ทางทีมวิจัยเราอะค่ะอาจารย์ก็กำลังทำโครงการวิจัยอยู่
อืม
ชื่อว่ารูปแบบการจ้างงานและการทำงานของผู้สูงอายุในภาคเอกชนของประเทศไทย
อา ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยมีสาม keyword สำคัญก็คือผลิตภาพ เราอยากมองว่าเวลาที่บริษัทเอกชนนะคะที่เซ็น
อืม
เอ็ม โอ ยู ไปกับกระทรวงแรงงานเมื่อมีนาคมปีที่แล้ว
อืม
เขามองว่าจ้างผู้สูงอายุเนี่ยเราคุ้มค่าในตำแหน่งงานประเภทไหน
อืม
ลักษณะงานยังไงจำนวนชั่วโมงเงินเดือนที่เขาต้องจ่าย
อือฮึ อืม
นะคะ แล้วก็สวัสดิการที่เขาต้องให้ แล้วก็ keyword ที่สองก็คือเราจะดูเรื่องความยืดหยุ่น เพราะเรารู้แล้วว่าแบบท่านคงไม่ทำงานเต็มเวลาหรือว่า work hard เหมือนสมัยก่อนเกษียณ
อืม ค่ะ
แล้วคราวนี้ถ้าจะยืดหยุ่นจะยืดหยุ่นยังไง จะพาร์ทไทม์ในรูปแบบไหนเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คำที่สามคือเรื่องความคุ้มครอง
อืม
เพราะอย่างที่อาจารย์พูดในครั้งแรกว่าเราจำเป็นจะต้องมาให้เรื่องเอิ่ม social security ใช่ไหมคะ ประกันสังคมหรือว่าสวัสดิการทางสังคมที่เราควรจะต้องคำนึงถึง เพราะว่ามันมีข้อจำกัดที่ว่าประกันสังคมเนี่ยพอเกินอายุ หกสิบ เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้
ค่ะ
แต่ว่าข้อมูลที่เรารับมาล่าสุดอะค่ะก็คือจะมีมาตรามาตรา สี่สิบ
อืม
ที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ขยายอายุจาก หกสิบ ให้เป็น หกสิบห้า คือสามารถยังมาสมัครได้อยู่
อืม
เพียงแต่ว่ายังไม่ครอบคลุมเรื่องเอิ่มค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ
เรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นจุดที่เอ่อกลุ่มนี้
อืม
concern อย่างมากค่ะ
ใช่แล้วเป็นจุดที่ต้องใช้เงินอย่างเยอะด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะ
ฉะนั้นแรงจูงใจอะค่ะย้อนกลับไปที่คำถามอาจารย์ว่าแรงจูงใจในการจ้างผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอาจจะต้องมองในลักษณะว่าในส่วนของบริษัทเอกชนทำไมเขาถึงอยากจ้างกับตัวผู้สูงอายุเองว่าทำไมเขาถึงอยากทำงานต่อนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าในส่วนของบริษัทเอกชนนะคะที่เราไปเก็บข้อมูลมาเนี่ยก็พบว่าเหมือนอืม เป็นเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณค่าอยู่ใช่ไหมคะคือแบบประสบการณ์องค์ความรู้ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะที่ที่แบบสามารถเอามาใช้ในบริษัทเอกชนได้แล้วก็สิ่งที่เราค้นพบคือจะเป็นลักษณะนามธรรมมากกว่า
อืม ค่ะ
จะเป็นอะไรที่เป็นอืมเขาเรียกว่าไงคะเชิง attitude มั้งคะแบบทัศนคติที่แบบมีความรับผิดชอบ
อืม
มีระเบียบวินัยมีความอดทนสูงกว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับเด็กในเจนอื่นๆได้ทำงานเป็นทีมเวิร์กค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บริษัทเอกชนก็จะจ้างส่วนใหญ่คือในภาคบริการ
อืม
ค่ะ ตำแหน่งต่างๆก็ customer service ที่อาจารย์ชลธิชาบอกไปแล้วหรือว่าอาจจะมี call center ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีจัดเรียงสินค้า
อืม อา
อ่าแล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้าหรือว่าบางตำแหน่งคือเป็นแคชเชียร์เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องอ่า
อืม
ไอ ที หรือว่า Digital Literacy นิดนึงอ่าค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เอกชนก็ยังมีมีมีความต้องการเพราะว่าบางตำแหน่งงานนะคะมันขาดแคลนคือในโครงสร้างตลาดแรงงานของบ้านเราเนี่ยพบความขาดแคลนของแรงงานแล้วก็โครงสร้างของประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นสังคมสูงวัย
อืม
ฉะนั้นก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าเราส่งเสริมการทำงานของผู้สูงอายุให้ผู้สูงมีมีรายได้เนี่ยในภาพรวมเนี่ยคงจะดีนะ
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
หนึ่งอ่าผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่าอยู่ก็พอได้ socialize ก็อาจจะสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นอ่าเชิงจิตวิทยาก็อารมณ์ดีขึ้นอ่าได้กลับเข้ามาในสังคมรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าไม่เป็นภาระไม่ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นที่พึ่งพิงใช่ไหมคะ
ใช่ๆ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็ภาครัฐเนี่ยอาจจะช่วยลดภาระทางการคลังได้หมายถึงว่าทั้งในส่วนของสวัสดิการเองค่ารักษาพยาบาลถ้าเกิดคนของเราสุขภาพแข็งแรงนี่โหโชคดีเลย
อืม อืม
แล้วก็เอกชนนะคะก็คือไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้เยอะเลยเพราะว่าบริษัทที่เข้าไปส่วนใหญ่อะค่ะการจ่ายเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบค่าตอบแทนก็คือจ่ายเป็นรายชั่วโมงตามประกาศกฎกระทรวงค่ะว่าอย่าต่ำกว่าสี่สิบห้าบาทต่อชั่วโมงนะอ่ะ
อืม อืม แต่โทษทีนะอาจารย์น้อยนะ สี่สิบห้า บาทต่อชั่วโมงนี่น้อยจังเลยอะ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าที่เราไปก็ประมาณห้าสิบเนาะห้าสิบบาทให้เกินอยู่แล้ว
ค่ะ คือบางบริษัทก็แบบคิดว่าน้อยไปค่ะ ก็เลยแบบขอ
ใช
อ่า
อนุญาตให้เกินนิดนึง
่ ค่ะ
ห้าสิบคูณเจ็ดชั่วเจ็ด
ค่ะ
เจ็ด
ก็สามร้อย
ชั่วโมงก็
ชั่วโมง
ห้า
สาม
ใช่ค่ะ
สิบใช่
ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะหรือว่าจ่ายเป็นรายวันรายวันก็คือจะประมาณสามร้อยสามสิบอะไร
ค่ะ
อ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ื
ก็จะให้เป็นแบบนี้แล้วก็สวัสดิการที่ให้อะค่ะเนื่องจากว่าติดเรื่องเอ่มประกันสังคมใช่ไหมคะถ้าเกินอายุหกสิบก็จะเป็นพวกประกันสุขภาพกลุ่มประกันอุบัติเหตุกลุ่มเป็นค่า
ม อืม ค่ะ
incentive ค่าเบี้ยขยันค่า โอ ที จะเป็นในลักษณะนี้มากกว่า
อืม อ๋อ ค่ะ ก็เป็นแรงจูงใจให้ท่านแบบว่าเอออยากทำงานมากขึ้น
ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวผู้สูงอายุเองเนี่ยว่าถามว่าทำไมมีแรงจูงใจในการทำงานก็จะอาจจะแบ่งได้เป็นหลายกลุ่มแต่ว่าที่เราเจอคือสองกลุ่มใหญ่ๆคือหนึ่งอาจจะต้องการรายได้ใช่ไหมคะว่าแบบเอ่อมีรายได้มากขึ้นอ่าแล้วก็ตัวเองก็แบบเลี้ยงดูตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้กับอันที่สองคือ
เนาะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อต้องการเข้าสังคมค่ะอาจจะรายได้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลมากนักอะไรเงี้ยแต่ก็อยากแบบกลับมามีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีตำแหน่งงานไหนเปิดแล้วต่อให้เราจบตรีนะคะสุดท้ายเขาก็ยอมทำงานในภาคบริการอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งใช้ประสบการณ์มากกว่าแรงกายอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ อืม อืมใช่เพราะเห็นด้วยเพราะว่าจริงๆเอ่อท่านก็ออกจากบ้านทุกวันเนาะ
น่าจะประมาณนั้นค่ะ อืม
ใช่
แล้วจริงๆท่านมีประสบการณ์เยอะอะเมื่อเทียบกับ เอาอย่างงี้เอ่อ น้องๆที่เพิ่งจบออกมาเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะช่วยส่งเสริมท่านได้เนี่ยก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ค่ะ
แต่แน่นอนในยุคนี้มัน new normal นะคะช่วง
ใช่
สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเอ่อมันก็เกิดเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นก็อย่างที่เราเห็นน่ะนะคะเอ่อคนก็
อืม
คือ ถูกเชิญให้ออกใช่ไหมคะอะไรบริษัทต่างๆปิดเพราะฉะนั้นประกอบกับตอนเนี้ยเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แบบเนี่ยปีหน้าอาจารย์มีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างคะว่า
ตกงานค่ะ
พอมีโควิดตรงนี้แล้วมันจะมา มีผลกระทบหรือ interrupt ตรงส่วนแปลนที่เราอยากที่ให้เป็นอย่างที่ต้องการหรือเปล่าคะ
คือเนี่ยขอเสริมจากอาจารย์ชฎาธารแล้วกันนะคะคือโครงการนี้ด้วยความที่เป็นโครงการที่เผอิญช่วงหนึ่งเนี่ยเป็นโครงการที่ทำในช่วงโควิดพอดี
ค่ะ อ๋
อืม
อ่าก็คือเราก็เลยได้มีโอกาสในการที่จะ
อค่ะ
โทรศัพท์ไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมขอข้อมูลจากนายจ้างเพิ่มเติมว่าช่วงโควิดเนี่ยเขามีวิธีการจัดการหรือว่าวิธีการรับมือยังไงในการจ้างงานผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งต้องยอมรับว่าผู้สูงอายุค่ะเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่เขาจะเลือกที่จะให้เขาหยุดงานไป
อืม
อ๋อ
อ่าเพราะว่าอาจจะได้ผลทางด้านสุขภาพเพราะว่าไม่อยากให้เอาผู้สูงอายุออกจากบ้านมาเสี่ยงอะค่ะ
ค่ะ ใช่ๆๆ
อีกส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าก็เป็นผู้สูงอายุด้วยความที่เป็นการจ้างแบบพาร์ทไทม์เนอะอาจจะไม่ได้มีสัญญงสัญญาเป็นเป็นทางการฉะนั้นก็จะทำให้เหมือนให้หยุดงานได้ง่ายกว่ากลุ่มอื่นๆ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
อืม
แต่ว่าก็จะมีบางกลุ่มที่สามารถเขาเรียกว่าถ้ากลุ่มไหนที่ยังพอมีคล้ายๆความรู้ทางด้านไอทีอะค่ะก็อาจจะให้โยกย้ายไปทำเป็นทางออนไลน์แทน
อืม
เนอะเป็นการซื้อทางออนไลน์อย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ค่ะถ้าเกิดทางธุรกิจไหนที่มีการสั่งซื้อออนไลน์ได้ก็จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่บ้านแต่ว่าใช้ออนไลน์เป็นใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการทำงาน
อืม
อือฮึ
อา
นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผู้สูงอายุบางกลุ่มเนี่ย ถึงแม้จะโดนได้รับการแบบให้หยุดงานไปก่อน
อืม
แต่ผู้สูงอายุเองก็เหมือนพร้อมปรับตัวค่ะจนจนจนเขาเริ่มมีเขาเรียกอาชีพที่สองขึ้นมาใน
ค่ะ
อืม
ช่วงโควิดเนอะ
อืม อืม
อือฮึ
เช่นแบบอย่างเช่นเราเห็นข่าวหลายๆข่าวที่แบบบางข่าวก็คือคุณลุงบางคุณลุงเนี่ยก็คือไปขับ Grab
อื
อ่าขับ Grab รับส่งอาหารนะคะ
มค่ะ
แล้วก็มีเคสบางบางเคสที่เราศึกษาอยู่เนี่ยในโครงการเนี้ยค่ะก็มีการปรับตัวเป็นการขายของออนไลน์ขายอาหารอย่างเงี้ยค่ะกลับไปช่วยครอบครัวในการขายของออนไลน์แทน
อื ม อื
มันก็เหมือนเป็นการปรับตัวของเขาในในอีกรูปแบบหนึ่ง
ม หรือสร้างคอนเทนต์ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่น่ารักนะคะเวลาเห็นเห็นท่านแบบว่าเออทำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ใช่
อืม
ค่ะ
มันมีคนติดตามเป็นเป็นล้านอย่างเงี้
น่ารักอือฮึ
สดชื่น
อื
ยใช่ใช่ใช่
ขึ้นนะคะ
ม
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วอาจารย์อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ
อ๋อแล้วก็ถ้าเสริมจากอาจารย์ทรายก็ในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยค่ะก็จะมีอ่าเปิดเว็บไซต์เช่นสูงอายุ
อืม
Marketplace เพื่อให้เป็นช่องทางออนไลน์ให้กับผู้สูงอายุเนี่ยอ่าเข้ามา
อืม
อ
ขายของเข้ามา
ใช่
าค่ะ
โปรโมทผลิตภัณฑ์ตัวเองสิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกนะ
อืม
อ๋ออยากจะเสริมคำว่า pre-aging ค่ะ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุสำรองค่ะ คือโควิดเนี่ยเข้ามาทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมาซ้ำเติมปัญหา มาเปิดเผยปัญหาโครงสร้างที่มันซ่อนอยู่ในตลาดแรงงานใช่ไหมคะว่า
อื ม
จริงๆแล้วเนี่ยแทนที่เราจะส่งเสริมการทำงานหรือว่าสร้างรายได้ให้กลุ่มผู้สูงอายุที่เรามองว่าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
ค่ะ
แต่ทำไมเราไม่มองย้อนนิดนึงว่าเรามาเตรียมให้ดีกว่านี้ไหมให้เร็วกว่านี้เป็นอายุ pre-aging เนาะคือ
ห้าสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สี่สิบห้า เลยค่ะ
สี่สิบ
สี่
สี่
ห้า
สิบห้าเลยเหรอคะ
สิบห้าใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยอย่างนั้นเปิ้ลก็มาปรีแล้วสิ <laughs> ตายแล้วรู้อายุเปิ้ลหมดเลยเนี่ย
<laughs> เริ่ม pre อันนี้ก็เริ่มเข้า pre ค่ะ
ค่ะค่ะใช่
ใช่ค่ะอาจารย์เปิ้ลคือกับมองว่ากลุ่มผู้สูงอายุสำรองเนี่ยคือถ้าเราไม่แบบพัฒนาทักษะให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีหรือว่าการเปลี่ยนแปลงความรวดเร็วของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะตกงานในอนาคตแล้วก็ปรับตัวไม่ทัน
ค่ะ อ๋ออืม อ่า
อืม
และถ้าถูกออกจากงานแล้วเนี่ยจะยากมากที่จะกลับเข้าไปสู่ตลาดแรงงานอีกครั้งโดยเฉพาะในระบบเนาะใช่ค่ะนอกระบบใครๆก็ทำได้อยู่แล้วอิสระไม่มีการคุ้มครองใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ฉะนั้นก็คือจากที่เราจัด seminar สัมมนามาเนี่ยค่ะก็เชิญทั้งคุณหมอภาครัฐภาคนักวิชาการภาคเอกชนมาทุกคนก็จะมองไปในทางเดียวกันนะคะว่าถ้าเราจะต้องปรับใหม่เนี่ยก็ควรจะคงจะเป็นอันนี้แหละที่เราควรจะต้องมาดูแล้วมีอะไรอีกนะคะอาจารย์สายจำได้ไหม
น่าจะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของจริงๆคำว่าสังคมสูงวัยอะค่ะหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุคือเกี่ยวข้องกับเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นแต่จริงๆเห็นไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทุกอย่างมันกระทบต่อคนทุกวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆสังคมสูงวัยเป็นเรื่องของคนทุกวัยที่ควรจะเข้ามาช่วยเหลือ
ประมาณนี้เนาะ
ช่วยเหลือกัน
มาส่งเสริมทำให้สังคมสูงวัยที่เราอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เนอะในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรเนี่ยทำให้เหมือนเอ่อสังคมนี้ค่ะเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีคุณคุณภาพชีวิตที่ดี คือมีความสุขยามบั้นปลายอ่ะคือไม่อยากจะให้เหมือนกับว่าพอแก่ตัวไปหรือสูงอายุไปต้องไปลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวตั้งแต่วัยทำงานจริงๆถ้าเกิดย้อนกลับไปคือวัยเด็กด้วยนะคะในการปลูกฝังในการดูแลตัวเองการเก็บออมอย่างเงี้ยค่ะก็สำคัญ
อืม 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 ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แหมก็น่าเสียดายมากเลยค่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
พวกเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะพวกเราทั้งสามคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะและพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ